สวัสดีครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมผมจะมาให้ความรู้นะครับ เป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ที่มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายคนนะครับผมที่สอบถามกันเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ ว่าเหรียญปีพศนี้มีราคาไหม นะครับ เพื่อนๆบางคนก็สงสัยว่ามีราคานะครับ บางคนก็บอกว่ายังสับสนนะครับผม สงสัยนะครับผมหรือว่าเข้าใจผิดอยู่นะครับ ผมก็เลยนะครับผมได้มีโอกาสนะครับ ไปที่ตลาดนัดนะครับผมก็ เพื่อนได้เจอแผงขายเหรียญนะครับแล้วก็ มีป้ายติดว่ารับซื้อด้วยนะครับประมาณ สี่ห้า ร้านนะครับผม ก็เป็นคลองถมก็ขายทุกอย่างนะครับเสื้อผ้าผลหมวกลากไม้นะครับผม ก็เป็นตลาดนัดคลองถมนะครับแต่ก็มีพ่อค้าแม่ค้าที่มาเปิดแผงขายเหรียญแล้วก็รับซื้อด้วยนะครับ ประมาณ สี่ห้า ล้านนะครับผม ผมก็เลยนำเหรียญที่ผมมีอยู่นะครับที่เพื่อนๆสงสัยนะครับผมก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับผมไปขายนะครับผมเพื่อให้หายความสงสัยเลยนะครับเผื่ออาจจะมีราคาจริงๆนะครับผมแต่ผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าไม่มีราคานะครับ ก็สรุปแล้วนะครับผมในบรรดาห้าร้านนะครับผม ผมก็ถามไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมร้านแรกก็ไม่ซื้อนะครับ ร้านที่สองก็ไม่ซื้อนะครับร้านที่สามก็ไม่ซื้อนะครับร้านที่สี่ก็ไม่ซื้อนะครับ ก็มีร้านที่ห้านะครับผมก็ไม่ซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ผมขายได้หนึ่งร้านนะครับผมก็คือร้านขายส้มนะครับผมที่อยู่ติดกับ แผงขายเหรียญนะครับผม ก็ ซื้อผมนะครับเพราะว่า พี่เขาก็เก็บสะสมเหรียญนะครับผมก็ ขาดอยู่พอดีนะครับผม เก็บให้ครบพศนะครับ ก็ขาดอยู่เหรียญปีนี้นะครับผมก็เลยซื้อผมนะครับ ในราคาสองบาทนะครับผม ผมก็ไม่ได้ขายนะครับผมก็ให้พี่เขาไปฟรีๆนะครับผมเพราะว่า ชื่นชอบสะสมเหมือนกันนะครับผมก็เลยแบ่งปันให้นะครับ ก็เลยสรุปได้เลยว่าเหรียญนี้ไม่มีราคานะครับผมเพราะว่าจำนวนการผลิตนั้น เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเลยนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยติดอันดับสิบนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่มีราคานะครับ ก็จำนวนการผลิตก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบล้านกว่าเลยนะครับผมก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ ก็สาเหตุที่ ผมทำหน้าปกคลิปให้ท่านทายนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูอีกครั้งนะครับผมหน้าปกคลิปนะครับ ก็บางท่านก็อาจจะทายถูกทายผิดนะครับผม แต่ผมเชื่อว่าทายไม่ถูกนะครับ ที่ผมเว้นตัวอักษรไว้แล้วก็ทำจุดๆๆไว้นะครับผมว่า เหรียญนี้ผมขายได้ กี่บาทนะครับผม ที่ผมทำจุดๆไว้นะครับผม เดี๋ยวผมก็เฉลยแล้วผมก็จะใส่ ตัวอักษรไว้นะครับผม ก็คือรอเรียนนะครับผม ก็สรุปได้ว่าผมขายได้หนึ่งร้านนะครับผม แต่ไม่ใช่ ร้านที่เป็นจำนวนเงินนะครับ คือร้านที่เป็นร้านขายนะครับผม ก็คือร้านขายส้มด้วยนะครับ ที่ผมขายได้นะครับผม แต่ผมให้พี่เขาไปฟรีๆนะครับ ก็ไม่ได้ขายนะครับผม เพราะว่าพี่เขาจะให้สองบาทนะครับ ผมก็ให้ฟรีไปเลยนะครับผม ก็สรุปได้ว่านะครับผมเหรียญนี้ยังไม่มีราคานะครับ